สมัยก่อนนี้วัดคือที่รวมของทุกสิ่ง เป็นทั้งที่จำพรรษาของพระของเณร เป็นแหล่งความรู้ของเด็กเป็นแหล่งธรรมะของผู้ใหญ่ ตลอดจนเป็นแหล่ง ของความบันเทิงของชาวบ้านทุกเพศทุกวัยซึ่งเรียกความบันเทิงนั้นว่างานวัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประจำปีแต่ถ้ามีญาติโยมมาขอจัดงานต่างๆทางวัดก็อนุโลมให้ไม่ขัดข้อง สิ่งที่พบเห็นตามงานวัดก็ได้แก่ลิเกลำตัดหนังกลางแปลง มีพ่อค้าแม่ค้า แห่มาออกร้าน การประกวดเสียงเพลงแล้วก็เวทีมวยก็เป็นสิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ เพราะดาวเสียงชนะเลิศตามงานวัดก็คือ บันไดก้าวไปสู่การเป็นนักร้องอัดแผ่นในอนาคต เวทีมวยงานวัดนี่ถือเป็นแหล่งขุมเพชรขุมทอง ซึ่งถูกนำไปเจียระไนเป็นเพชรเม็ดงาม บนสังเวียนมวยอาชีพ ผู้ปกครองเห็นลูกหลานเกเรชอบชกต่อยกับเพื่อน มีแววเอาดีทางเป็นนักมวยได้ก็จะพามาเปรียบมวยในงานวัดเขาเรียกว่ามวยก่อนเวลา มวยอาชีพตัวจริงจะขึ้นเวทีตอนพลบค่ำ ส่วนพวกก่อนเวลาก็ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นก็เปรียบมวยเสร็จก็ส่งขึ้นเวทีชกกันได้เลย มวยก่อนเวลาไม่มีการชั่งน้ำหนัก การเปรียบมวยก็คือเอาเด็กมาเจอกันสองคน ถ้ากล้าสู้ก็ให้ถือว่าเล็กโตโมโหเท่ากัน สวมนวมขึ้นไปตะลุมบอนกันบนเวทีในแบบมีกรรมการคอยห้ามแล้วก็ให้ชกกันแค่3 ยก ปกติมวยตัวเล็กอายุน้อยก็จะโดนมวยตัวใหญ่อายุมากกว่าไล่ถลุงสงอมพระราม หาทางลงจากเวทีแทบไม่ถูก ยกเว้นว่าเด็กตัวเล็กนั้นมันฟิตซ้อมมาดีจริงๆใจถึงกล้าแลกกล้าลุย มวยตัวใหญ่ก็มีสิทธิ์ถอดใจยกธงขาวได้เหมือนกัน อดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนยุคที่มีทหารสหรัฐมาขอเช่าสนามบินอู่ตะเภาเป็นฐานทัพ ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดพวกเวียดกง ตอนนั้นเศรษฐกิจของอำเภอสัตหีบไปได้สวยเงินดอลลาร์สะพัดวันหนึ่งเป็นล้านหากินอะไรก็ไม่ฝืดเคือง ใครจัดงานวัดก็มีแต่ผลกำไรเข้ากระเป๋าเป็นฟ่อน ตอนนั้นลุงเท่งยังเป็นเด็กอายุ10 ขวบแต่ว่าตัวแกเล็กเกินวัย ทำให้ขี้ขลาดไม่กล้าสู้ใคร ถูกเพื่อนรังแกก็ร้องไห้กลับบ้านมาฟ้องพ่อแม่เสมอ พ่อเห็นท่าไม่ได้การก็พาลูกวิ่งออกกำลังทุกเช้า ออกจากบ้านย่านสัตหีบกิโลหนึ่งไปวิ่งบนหาดทรายชายทะเล ฝั่งเดียวกับค่ายทหารเรือ กะว่าสุขภาพดีขึ้นสังเวียน3 ยกไม่หมดแรง พอมีงานวัดก็จะพาลูกไปเปรียบมวยให้รู้จักสู้คนซะมั่งมันจะได้หายขี้ขลาด เขามีนวมให้ใส่ตอนขึ้นไปชกกันเองอย่ากลัวเลยลูก คู่ชกเขาก็อายุพอๆกับเราตัวใหญ่กว่านิดโตกว่าหน่อยก็อย่าไปสน คนสมัยพ่อเขาถือว่าเล็กโตโมโหเท่ากัน ก็ถ้ามันตัวใหญ่กว่ามันก็ต้องโมโหมากกว่าที่พ่อผมโมโหน้อยแล้วจะสู้เขาไหวเหรอเอ้ยเอ็งอย่าคิดมาก ของพันนี้ไม่ลองไม่รู้แล้วลูกเอ้ยใจถึงซะอย่างมันดีไปหมดละก็พ่อไม่ได้ชกเองนี่ก็พูดได้สบายอะสิ เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ งานวัดใกล้บ้านคราวนั้นมีคนพาเด็กไปเปรียบมวย 7-8 คู่ แต่ละคู่ก็ชกกันดุเดือดถึงใจผู้ชม เพราะว่าเด็กกลัวอายถ้าชกแพ้มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดไม่ต้องยั้ง คู่สำคัญเป็นเด็กผู้หญิงชกกับเด็กผู้ชาย ชื่อหญิงแต่ใจใหญ่ขึ้นเวทีก็ใช้ชื่อหญิงใหญ่ พ่อเป็นทหารบกยศร้อยโทไต่เต้ามาจากทหารชั้นประทวนอายุเกือบ50แล้ว ลูกสาวใจถึงตั้งแต่ยังเล็กๆปราบเพื่อนหญิงในชั้นเรียบราบเป็นหน้ากลอง ก็เลยขึ้นสังเวียนลุยกับเด็กผู้ชายตัวโตกว่า แต่ว่าหญิงใหญ่นี่ครบเครื่องต้มยำทั้งหมัดเท้าเข่าศอกฝ่ายชายถลำเข้ามาเตะต่อย ก็เตะตัดขาล้มก้นจำเบ้าเข้าคลุกวงในก็คล้องคอโยนเข่าเข้าพุงกะทิจึกจึกจึก ตอนดวลหมัดก็หักศอกสั้นเสยกระโดงคางไอ้หมอนั่นจนปากคอแตกเลือดอาบแพ้คะแนนไปอย่างสะบักสะบอม ฝ่ายหญิงใหญ่ก็แค่เหนื่อยหน่อยหน้าตายังสวยใสตามเดิมหัวเราะร่วนกับคนเป็นพ่อแล้วก็บอกว่าอยากจะขึ้นชกอีก ถึงคราวลุงแท่งมุดขึ้นเวทีบ้าง เจอคู่ชกตัวใหญ่กว่าบานตะเกียงเลยความหนาก็บังกันมิด แต่ว่าพ่อบอกให้ดูหญิงใหญ่เป็นไอดอลต้นแบบเด็กผู้หญิงแท้ๆยังใจถึง ลุยเด็กผู้ชายจนอ่วมอรไทย เห็นไหมล่ะพ่อบอกแล้วเล็กโตโมโหเท่ากันไปไอ้หมอนั่นมันยืนกวักมือเรียกหย่อยหย่อยแล้ว เอาพ่อวันนี้ผมสู้ตายชาติหน้าเกิดใหม่จะได้ตัวใหญ่เหมือนมันมั่ง ตอนขึ้นเวที หญิงใหญ่ยังไม่ได้กลับบ้านก็ยืนดูอยู่ข้างสังเวียน จำได้ว่าบ้านอยู่บนถนนสายเดียวกันถ้าขี้ขลาดทำปอดแหกก็อายผู้หญิงแย่ ลุงเท่งก็ตัดใจตายเป็นตายตรงเข้าตะลุมบอลแบบมวยวัด ไม่มีศิลปะแม่ไม้มวยไทยเหมือนกับหญิงใหญ่ โดนเด็กตัวโตกว่าไล่ถลุงกระเด็นไม่เป็นสารรูป แพ้คะแนนอย่างบอบช้ำแทบกระอักเลือด ส่วนพ่อนะถือว่าเป็นครั้งแรกที่ลูกรู้จักสู้คน ได้แค่นี้ก็ดีถมเถียต่อไปโดนเพื่อนรังแกจะได้ฮึดสู้ไม่โดนเตะต่อยอยู่ข้างเดียว กว่าจะโตเป็นวัยรุ่น อายุ15ย่าง16พ่อพาไปเปรียบมวยเป็น10 10ผลก็มีแพ้มั่งชนะมั่งสลับกัน แพ้10ครั้งชนะสักครั้งก็ยังดีกว่าไม่ชนะใครเลย ผิดกับหญิงใหญ่เป็นคนละประเทศเลยเธอเป็นวัยรุ่นหุ่นดีหน้าสวย ชอบตัดผมสั้นเหมือนพวกทอมขึ้นสังเวียนแต่ละไฟนี่ เด็กวัยรุ่นฝ่ายชายนี่ระเนระนาดไม่เป็นองค์ เพราะตอนเป็นวัยรุ่นต้องขึ้นเครื่องชั่งให้น้ำหนักเท่ากัน หญิงใหญ่มีเชิงชกว่องไวเป็นจักรผันหมัดเท้าเข่าศอกหนักทุกลูกอย่างแย่ก็แค่เสมอ ที่เหลือก็กำชัยชนะกราวรูด เริ่มมีแมวมองจากค่ายมวยในกรุงเทพทาบทามไปอยู่ในสังกัดค่ายของตัว แต่หญิงใหญ่สมัครใจเป็นนักบาสทีมโรงเรียนมากกว่าการขึ้นสังเวียนมวยอาชีพซึ่งนักชกหญิงเวลานั้นยังไม่เป็นที่นิยม อยู่มาคราวหนึ่งลุงเท่งไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อนวัยรุ่น บังเอิญไปเจอวัยรุ่นถิ่นอื่นเกิดสอนศีลไม่กินกันตามประสาวัยรุ่นที่ไม่ชอบไปใครมองหน้า พอถามว่ามองหน้าทำไมมีอะไรหรือเปล่าเท่านั้นแล้วก็เกิดการตะลุมบอลชนิดไม่รู้ว่าใครเป็นใครพ่อค้าแม่ขายหอบข้าวของหลบกันชุลมุนเพราะว่ากลัวจะเจอลูกหลง ฝ่ายพวกต่างถิ่นขนสมัครพรรคพวกมากันเพียบเผื่อเหนียว ฝ่ายเจ้าถิ่นนึกว่าเป็นวัดใกล้บ้านก็เลยชะล่าใจไม่ทันระดมพวกพ้องกำลังคนก็เลยเป็นรองเกือบหนึ่งเท่าฝ่ายรุกรานยังเล่นเครื่องทุ่นแรงทำท่าจะแย่อยู่แล้วลุงเท่งนี่เจอ3 รุม 1คนจีนเขาเรียกซาโฮผะเจกตือ เสือ3ตัวรุมกินโต๊ะหมูตัวเดียว กำลังจะตายไม่ตายแหละพอดีหญิงใหญ่มาเที่ยวงานวัดกับเขาด้วยคว้าอิโต้จากแม่ค้าข้าวหลามไล่จามกระบาลวัยรุ่นต่างถิ่นจนกระเจิดกระเจิง จุงมือลุงเท่งตีฝ่าวงล้อมออกจากงานวัดไปได้ในแบบโชคเลือดทั้งคู่ เพราะว่าคู่อริมีเครื่องทุ่นแรงครบมือ ขณะหลบภายในบ้านเพื่อนหญิงใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้กำแพงวัด ต่างคนต่างก็ช่วยกันทำแผลให้กันและกัน เพราะจำได้ว่าเคยขึ้นเวทีงานวัดวัดเดียวกันหลายครั้งถึงจะอยู่คนละโรงเรียนก็เป็นเพื่อนกันได้ ฝ่ายกามเทพก็ไม่รอช้าแผลงศรรักปักอกสองหนุ่มสาวคนละดอก ตกลงเป็นแฟนดูใจกันจนเรียนจบมัธยม พ่อแม่จะส่งไปเรียนต่อในกรุงเทพทั้งสองก็แวะมานั่งหารือที่ลานวัดใกล้บ้านมีร่มไม้ใบบังรอบบริเวณหญิงใหญ่ก็บอกว่า เธอนั้นมันคนหัวอ่อนนะนายเท่ง เด็กเมืองกรุงนะมีแต่พวกเสือสิงกระทิงแรดชอบเที่ยวกลางคืนมั่วยาเสพติดปะเหมาะไปเข้ากลุ่มเด็กเที่ยวเขาสั่งให้ทำอะไรก็เชื่อไปหมด ญาติเรามีสวนอยู่แถวนายายอามเมืองจันทร์แกไม่มีลูกหลานไปช่วยกันทำสวนดีกว่าได้ดูแลยายตอนเป็นเนี่ยแกอาจจะใจดีแบ่งที่ให้ทำกินก็ได้นะเชื่อเด็ก เธอไม่ต้องไปว่าเด็กชาวกรุงหรอก เด็กสัตหีบรุ่นเราก็ใจแตกริเที่ยวบาร์กินเหล้าสูบบุหรี่ แต่เราเป็นผู้ชายแล้วไปอยู่ทำสวนที่บ้านญาติเธอนะคนรู้เข้าจะนินทาเอาได้ว่าเกาะผู้หญิงอ่ะหน้าโง่ ก็ไม่รู้จักบอกพ่อแม่ให้รีบมาสู่ขอกันหรือไงยะ แล้วถ้าอยู่กินกันแล้วไปในฐานะหลานเขยเขาก็ว่าเราไม่ได้เนาะ ลุงเท่งหัวอ่อนจริงอย่างที่หญิงใหญ่ว่า นิสัยซื่อๆเซ่อๆเป็นผู้ตามไม่ใช่ผู้นำ พ่อแม่ก็เห็นฝ่ายหญิงเอาลูกชายซะอยู่หมัดเหมาะจะเป็นช้างเท้าหน้าดูแลลูกชายให้มีความสุขได้ ก็ไปสู่ขอกับพ่อแม่หญิงใหญ่ จับแต่งงานอยู่กินกันอย่างถูกต้องตามประเพณี หลังจากนั้นพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็พาไปฝากกับยาย ช่วยแกทำผลไม้อยู่แถวนายายอามจังหวัดจันทบุรี ก็ฝึกงานทำสวนพักเดียวก็ไปได้สวยไม่ต้องจ้างคนอื่นมาช่วยทำเหมือนเมื่อก่อน ยายก็ใจดีลงทุนปลูกบ้านให้อยู่เป็นเรือนใต้ถุนสูงยอดนิยมของชาวชนบทสมัยนั้น อยู่ห่างบ้านหลังใหญ่ของยายชนิดหัวสวนท้ายสวนยายอยู่คนเดียวจนชินแล้ว ไม่อยากจะให้ใครมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ขณะเป็นเกษตรกรทำสวนหญิงใหญ่ก็ออกหน้าติดต่อซื้อขายผลไม้แล้วก็ปุ๋ยบำรุงดิน ลุงเท่งก็คอยทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดจ้างคนมาช่วยทำสวนก็แค่นายสนิทกับนางแฟงซึ่งเป็นสองผัวเมีย ก็สามารถจะดูแลสวน50ไร่ได้ทั่วถึง ทำรายได้เข้ากระเป๋ายายดีกว่าจ้างคนเยอะแยะ ยายก็แบ่งให้หลานใช้เกินครึ่งแต่ว่าเข้าพกเข้าห่อหญิงใหญ่คนเดียว ลุงเท่งอยากจะซื้อหาอะไรที่จำเป็นก็ขอได้เป็นคราวๆไป อยู่กินกัน10 กว่าปีมีลูก3 คนผู้ชาย2ผู้หญิง1พี่สาวคนโตเป็นผู้หญิงแกร่งเหมือนแม่อบรมน้องชายทั้งสองจนอยู่ในโอวาท เพราะว่าลูกชายนั้นมีนิสัยหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายคล้ายๆพ่อคือลุงเท่ง ซึ่งตอนนี้ย่างเข้าวัยกลางคนแล้ว ฝ่ายคุณยายก็แก่งอมเป็นไม้ใกล้ฝั่งเต็มทีก็ดีใจที่เห็นลูกหลานอยู่ใต้อำนาจผู้หญิง ก็เลยยกมรดกบ้านพร้อมสวนให้กับหญิงใหญ่กับผัวช่วยกันดูแลต่อไป ส่วนยายนะโรคคนแก่ถามหา ก็นอนพนมมือพึมพำพึมพำถึงพระอรหังได้ไม่กี่คำก็หมดลมเดินทางไปสู่สัมปรายภพ หญิงใหญ่ก็มีบัญชาให้ลุงเท่งรับหน้าเสือ ติดต่อรถกุดังของทางวัดให้สัปเหร่อนำโลงมาใส่ศพยายไปตั้งสวดตามประเพณี ชั่วโมงนั้นเมืองไทยมีมือถือใช้กันแล้ว หญิงใหญ่เป็นโต้โผโทรติดต่อสื่อสารกับคนชั้นสูงเช่นอากูโรงสีเหียตีร้านปุ๋ยลุงมาป้ามีตาสีตาสา เกษตรกรแถวหน้าและก็ข้าราชการชั้นหัวแถวในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้มาร่วมไว้อาลัยในการจากไปของยายเจ้าของสวนผลไม้รุ่นบุกเบิก ธรรมเนียมการตั้งศพสวดตามชนบทบ้านนอกเจ้าภาพจะหุงข้าวต้มแกงพร้อมเหล้ายาปลาปิ้ง เลี้ยงดูปูเสือแขกเรือที่ให้เกียรติมาไว้อาลัยอย่างเอิกกระเริก ลุงเท่งตื่นเช้ามืดก็บึ่งปิกอัพไปจ่ายตลาดทั้งของสดของแห้ง แล้วก็เอาของมาเข้าครัวต้มผัดแกงทอดกันอลหม่าน เพราะว่าตอนมีชีวิตยายเป็นคนกว้างขวางรู้จักกันทั้งอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี มีแขกทยอยมาฟังสวดไม่ขาดสาย หญิงใหญ่กับลูกๆอายุ10 กว่าขวบก็ช่วยกันรับแขกตัวเป็นเกลียวลุงเท่งหน้าดำอยู่ในครัวไฟที่โรงทำอาหารของทางวัด เพราะว่าตั้งศพสวดถึง7 คืนสมฐานะผู้ตาย คืนท้ายๆค่อยมีเวลาหายใจหายคอนั่งซดเหล้ากับสัปเหร่อมีแม่ครัวพ่อครัวอาสาสมัครช่วยงานมากขึ้น นี่นายเท่ง คนของอำเภอเข้ามาถึงแล้วนะทำไมไม่ชงเหล้าไปต้อนรับ นึกว่าหายไปไหนที่แท้ก็มุดหัวกินเหล้าอยู่ตรงเนี้ยสบายใจเฉิบ แล้วกันสั่งอย่างมาทำอีกอย่างนี่มันใช้ได้ที่ไหน โทษทีโทษทีเดี๋ยวจะรีบจัดให้เดี๋ยวนี้แหละจ้ะแม่มหาจำเริญ อาหารเลี้ยงแขกก็อย่าให้ช้านักนะ ออกไปคอยดูคอยแลด้วยขาดเหลือตรงไหนจะได้เอาไปเติมได้ทันอย่าให้ฉันต้องปากเปียกปากแฉะมากนักรับแขกก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วได้ได้ได้ เดี๋ยวรีบจัดให้เดี๋ยวนี้เลยล่ะ จิบเหล้ากับสัปเหร่อที่ศาลาท่าน้ำได้แก้วเดียวก็ต้องจำอ้าวอ้าวไปจัดหาโน่นหานี่ตามคำสั่งเมีย อวดความเป็นช้างเท้าหลังให้สัปเหร่อได้เห็นเต็มตา สัปเหร่อนันนี่มีศักดิ์เป็นพี่ชายในนิดที่รับจ้างทำสวนให้ยาย พอจะรู้ชะตากรรมลุงเท่งเท่ากับตัวลุงเท่งเองเมื่อสบโอกาสตอนแกหมดธุระกลับมานั่งซดเหล้าแก้เหนื่อยก็เลยให้โอวาทตามประสาคนผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เอ้ยเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทั้งที ถ้าตกเป็นลูกไล่เมียทั้งชาตินี่มันเข้าตำราคนนินทาหมาดูถูกนะไอ้เรื่องเกรงใจนะยังพอทำเนาอย่าให้ถึงขั้นกลัวเมียนี่มันทุเรศนะเท่งนะ โธ่หญิงใหญ่เขาเก่งกว่าข้าครบวงจร มรดกบ้านสวนก็ตกทอดมาจากยายของเมียทุกวันเนี่ยข้าก็เหมือนคนอาศัยถ้าไม่อยู่ในโอวาทอาจจะถูกเฉดหัวไปอยู่ข้างถนนเอาง่ายๆฮะ เอ็งเอาที่ไหนมาพูดเอ็งแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายมรดกของยายนะถือเป็นสินสมรสเว้ยถ้าหย่ากันก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งอุ้ยใครจะกล้าไปขอแบ่งเมียฉันมันครบเครื่องเรื่องแม่ไม้มวยไทยนะเอ้ยเรื่องขี้ผง ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ นี่เอ็งเอาแผนน้องข้าไปใช้นะผิดพลาดยังไงก็รับผิดชอบเอง แผนอะไรอ่ะ ไหนลองว่าไปดิ เอ็งจำให้แม่นนะ ว่าแล้วสัปเหร่อก็กระซิบความลับอยู่ครู่หนึ่งลุงเท่งก็ทำหน้าตาเหลือหราเหมือนอยู่ๆก็ถูกผีหลอกจนทำอะไรไม่ถูก สัปเหร่อนันก็หัวเราะชอบอกชอบใจบีบแขนเขย่าไหล่ให้กำลังใจอีกพักใหญ่ จนสีหน้าเพื่อนรุ่นน้องค่อยดีขึ้น หลังจากงานเผาศพยายผ่านไปประมาณสัก1 สัปดาห์ ลุงเท่งเกิดนึกขลังคว้าจอบขุดดินริมสวนลึก2 เมตรความกว้างความยาวคือกับตัวคนตอนลงมือขุดใหม่ๆเมียก็ร้องถามว่าจะขุดหาสวรรค์วิมานอะไร แกก็หันมามองด้วยแววตาดุๆไม่พูดไม่จา ยังคงยกจอบฟันดินไปเรื่อยๆจนลึกเกือบมิดหัว ก่อนจะอาบน้ำล้างตัวขึ้นเรือนนอนก่ายหน้าผากเหมือนคนมีปัญหาใหญ่ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก เมียไม่อยากกวนใจก็ปล่อยให้นอนก่ายหน้าผากไปตามสบาย รุ่งขึ้นลุงเท่งลงทุนซื้อไม้มาหลายแผ่น เอาเลื่อยมาเลื่อยเองอย่างคร่ำเคร่งแบ่งไม้ออกเป็นชิ้นๆทั้งสั้นทั้งยาวคละเคล้ากัน เมียก็ร้องถาม แกก็แค่นหัวเราะเหมือนกับโรคจิตกำเริบไม่พูดไม่จา พอประกอบไม้ทุกชิ้นเข้าด้วยกันในวันที่3ดูเผินๆนี่เหมือนโลงผีซะไม่มี เท่านั้นยังไม่พอแกยังซื้อสีแดงมากระป๋องหนึ่ง มาเคลือบผิวกล่องหรือว่าโลงนะก็เดาไม่ถูกจนกระทั่งแดงฉานไปยังกับเลือดสดๆเมียนั่งมองอยู่บนชานเรือนก็ไม่ถามอะไรอีกตามวิสัยคนพูดน้อยต่อยมาก ลุงเท่งก็เอาแต่เหลือบมองเมียอย่างลับๆเต็มไปด้วยเลศในหน้าหวาดระแวง รอจนสีแห้งสนิทไม่เลอะมือแกก็ลากผลงานอันคล้ายโลงศพไปวางไว้ข้างๆหลุมลึก2 เมตรเปรยออกมาพอให้เมียได้ยินแว่วๆ ต่อไปนี่ ไอ้เท่งจะประกาศความเป็นไทย ถ้าใครขืนลองดีไอ้เท่งจะให้โลงกับหลุมเป็นรางวัลอันนี้เป็นแผนข่มขวัญเมียที่ได้รับการวางแผนจากยอดสัปเหร่อผู้หวังดี เพราะว่าคืนนั้นก่อนจากกันแกยังพูดทิ้งท้ายอย่างมีคติน่าคิดว่า เมียนะให้เก่งแค่ไหนมันก็กลัวตายเหมือนกัน เอ็งทำตามแผนของข้าไม่ต้องพูดต้องจาหรอกใช้แค่สายตาดุดุอย่างเดียวเมียจะเสียวสันหลังรู้ว่าเอ็งไม่ยอมก้มหัวอยู่ในโอวาทอีกแล้วก็จะเกิดความยำเกรงโดยอัตโนมัติมองเห็นคุณค่าของความเป็นผัวมากขึ้นทุกอย่างก็จะไปได้สวย ถ้าได้อย่างนั้นมันก็ดีอะที่ข้อสำคัญเอ็งต้องทำเป็นขรึมไม่ตลอดรอดฟังนะอย่าทำท่าทำทางหงองงองอีกเด็ดขาดนะ ได้เลยได้เลยฉันอยากจะประกาศอิสรภาพมานานแล้ว ฝ่ายหญิงใหญ่เห็นพฤติกรรมของผัวก็อ่านออกเหมือนเปิดหนังสืออ่าน คว้านวมสำหรับขึ้นเวทีชกมวยแล้วลงจากเรือนไปโยนให้ลุงเท่งคู่หนึ่ง ที่เหลือเอาไว้ใส่เองเสร็จแล้วก็บอก ขุดหลุมต่อลงจนเสร็จก็ดีแล้ว มาวัดดวงกันสักตั้งหนึ่งว่าใครควรจะเข้าโลงลงหลุมกันแน่ อย่าท้านะลุงเท่งพูดสั้นๆทำตาลุกวาวให้ดูร้ายผิดปกติ มาเถอะอย่าลวดลายถึงเวลาพิสูจน์กันสักทีว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ลุงเท่งเย็นวาบไปทั้งตัวแต่ทำใจกล้า สวมนวมเต้นกาต่อหน้าเมียมีลูกๆยืนดูกันหัวสลอนบนบ้าน สนุกที่ได้เห็นพ่อแม่ประลองฝีมือมวยไทยกัน ลีลาศิลปะแม่ไม้มวยไทยของพ่อก็ใช่ย่อยแต่ฝ่ายแม่ก็คึกคักโลดโผนอย่างกับม้าโดบยา เต้นเหยาะย่างไปรอบลานดิน พอพ่อเผลอก็เตะตัดขาล้มแผลล้มแผลล้มจนข้อเท้าแพลงเดินขโยกขยเยกฝ่ายแม่ได้ท่าก็ไม่ราข้อโถมเข้าประชิดคล้องพวงมาลัย โน้มคอโยนเข่าเข้าพุงกะทิเจิกเจิกเจิก เท่านั้นเองพ่อก็ตัวงอเป็นกุ้งแห้งเยอรมัน ลงไปนอนงอก่องอขิง นับถึงหมื่นก็ไม่ลุกแล้วแม่ก็โบกมือเรียกลูกๆอ่ะ ลงมาช่วยหามพ่อพวกเองใส่โลงลงหลุมหน่อยที โอ้ยไม่เอาฉันยอมแพ้แล้วฉันยกให้เมียเป็นใหญ่ในบ้านอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วจ้า ลุงเท่งแกฝืนความจุกเสียดพูดกระท่อนกระแท่นยอมสิโรราบแต่โดยดี แกรู้ซึ้งแล้วว่าช้างเท้าหน้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยกให้ผัวเสมอไปหรอก ถ้าหากว่าเมียเข้มแข็งบริหารจัดการทุกอย่างทั้งในครัวและนอกครัวได้ดีกว่าก็จงยกตำแหน่งช้างเท้าหน้าให้เมียไปเถอะ ฝ่ายหญิงใหญ่ก็ยืนมองลุงเท่งอย่างรักแล้วก็สงสาร ถอดนวมช่วยนวดเฟ้นให้จนหายจุกหายเสียดลุกขึ้นยืนได้ตามเดิม นับจากวันนั้นเป็นต้นมาหญิงใหญ่ก็ทุเลาการข่มผัวให้น้อยลง ให้เกียรติลุงเท่งในที่สาธารณะมากขึ้น ยอมเป็นช้างเท้าหลังในสังคมแต่ว่าเป็นช้างเท้าหน้าในบ้าน ความร้าวฉานในครอบครัวก็ปิดฉากลงด้วยความเข้าใจอันดีต่อกัน ครอบครัวพ่อแม่ลูกก็อยู่กันอย่างมีความสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้ ในชีวิตของคนเรานะท่านผู้ฟังใครจะเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังนะไม่สำคัญ ข้อสำคัญก็ขอให้มีความรักความห่วงใยความเมตตาปราณีต่อกันนั่นแหละครับอันเนี้ยสำคัญกว่าอะไรทั้งหมดแหละครับ